สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ part ของคนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณ Nine of Pentacles คุณมีเกณฑ์จะได้เจอคนใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเข้ามา ชาวธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะคะ ธาตุน้ำแล้วก็ชาวต่างชาตินะ ค่อนข้างเด่น มีนกรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ หรือ energy ของความเป็นตัวตนของคุณกำลังจะกลับมานะคะ เป็นเรื่องราวที่ดีนะ energy ของความเป็นตัวเองค่อนข้างจะสูงนะคะ จะหวั่นไหวกับใครหรือมีคนเข้ามาแล้วทำให้คุณหวั่นไหวนะคะ การที่จบไปนะคะ จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือบางคนที่จบไปแล้วยังคงคาใจของคุณ หรือยังคงค้างอยู่ในใจของคุณแต่ไม่เป็นไร เพราะคนใหม่กำลังจะเข้ามานะคะ ทีนี้ขอดูเรื่องของคนใหม่บ้างนะคะ สถานการณ์ความรักของคนที่เข้ามาเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความรักของเขานะคะ 5 เหรียญ The Moon Temperance Ace of Cups นะ Tower บอกเลยว่าเขาเจอกับความรักครั้งใหม่ที่ไม่ตามตั้งตัว ไม่คาดคิด ไม่คิดว่าจะเจอคนนี้ หมายถึงน่าจะเป็นคุณแหละนะคะ เนี่ยรักครั้งใหม่รักครั้งใหม่ ไม่คิดว่าจะเจอคุณ ไม่คิดว่าแบบจะมาชอบคุณ หรือว่าแบบตกหลุมรักมันเป็นฟีลนั้นนะคะ ไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียว เพราะเขาเองเพิ่งจะผ่านเรื่องราวความสัมพันธ์ของความรู้สึกที่มันหดหู่นะคะ ผิดหวังมา เจอเรื่องที่มันผิดหวังมานะคะ และอยู่ในช่วงของการเยียวยาตัวเอง ปรับตัวเอง ปรับจูนตัวเอง แล้วมีเรื่องราวดีๆเข้ามาก็คือความรักครั้งใหม่นะ คนใหม่เข้ามาในจังหวะเวลาที่มันพอดีพอดีอะนะ จากที่ดูมันน่าจะพอดีพอสมควรแหละ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ต่อไป ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมในฝั่งของคุณกับเขานะคะ ฝั่งของคุณนะคะ มือที่3ติดสินบน คุณแอบกลัวเหมือนกันนะ ว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย แอบกังวลนะคะ ว่าเขาน่าจะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า เราไม่อยากไปเป็นมือที่3ของใครนะ เราไม่อยากไปเป็นตัวเลือกของใครด้วยเหมือนกันนะคะ จะมาแบบทำดีอะไรยังไงฉันก็ไม่เอานะ ขอเป็นคนที่พร้อมจะเริ่มกับคุณจริงๆ มีความต้องการในรูปแบบเดียวกันจริงๆ คุณถึงจะอยากเปิดใจด้วยนะคะ ส่วนฝั่งของเขาล่ะคะ การดูแลไกลเกลี่ยช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ self love และรักตัวเอง เขาอะหลังจากที่มีแบบ ผ่านช่วงเวลาที่มันแบบเลิกลากันไปนะคะกับคนเก่าโดนเทมาหรือผิดหวังอะไรมาก็ตามนะคะ เขามองว่าการเจอความรักครั้งใหม่ครั้งเนี้ยมันเป็นการช่วยเหลือ ให้เขาเนี่ย ได้สามารถ move on ได้ง่ายขึ้นได้ดีขึ้น เขาอยากที่จะดูแลใครบางคนที่เห็นคุณค่าเขา และอยากที่จะได้รับการดูแลใจจากคนที่ เขาเห็นคุณค่าคนคนนั้นเช่นเดียวกัน นะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง เจ็ดดาบ แอบส่องนะคะ แอบสืบ แอบอยากรู้เรื่องของคุณ เขามองว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดี และเขาก็ชอบคุณด้วย แต่อยากเริ่มในลักษณะของความเป็นเพื่อนไปก่อน นะคะ เพราะต้องการ make sure ว่าคุณชอบเขาจริงๆนะ คุณก็รู้สึกดีกับเขาเหมือนกันจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากที่จะ ลุกมากจนเกินไปนะคะ กลัวคุณจะตกใจ กลัวคุณจะหนีนะคะ ต่อไปฝั่งของคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง King of Wands 7ถ้วย อยากจะรู้จักกันในรูปแบบที่มีอิสระ ก็คือ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป ค่อยๆรู้จักกันไป ค่อยๆทำความรู้จักกันไป คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ที่เข้ามา เขาดูมีอะไรบางอย่างที่ดูมีพลังสำหรับคุณนะคะ จะเป็น ความเป็นตัวตนความคิดของเขาก็ได้ หรือความคิดอะไรบางอย่างนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความแบบ ดูพึ่งพาได้อะดูพึ่งพาได้ในมุมมองของคุณนะคะ ก็เป็นคนที่อยู่ในสเปคของคุณพอสมควรนะสำหรับคนนี้นะคะ ต่อไปบทสรุป สองเหรียญนะคะ โอเคอาจจะมีเรื่องราวของคนเก่าเข้ามาบ้างนะคะ แต่ก็ ไม่ได้อยากที่จะให้ไปโฟกัสเลยนะคะ อยากให้ไปโฟกัสที่คนใหม่ดีกว่านะคะ เพราะมีเกณฑ์ที่จะได้มีการสื่อสาร มีการพูดคุย มีการแบบดำเนินความสัมพันธ์ ไปได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็ค่อนข้างไปได้อย่างรวดเร็วด้วยนะ ไม่ต้องชั่งใจอะไรแล้วมากมายนะคะ ต่อไปไพ่ความรัก Finance and Career นะคะ Chemistry นะคะ Let's go of control issue คนคนนี้จะเข้ามาในเรื่องของการงานของคุณ อาจจะเป็นลูกค้านะคะ การประสานงานติดต่อประสานงานเจอคนคนนี้ก็มีโอกาสนะคะ เป็นคนที่จะมีเคมีที่เข้ากันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนอะไรที่เป็นเรื่องราวเก่าๆ หรือเรื่องราวที่แบบ อดีตที่มันผ่านไปแล้วไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะคะไพ่บอกว่าให้ปล่อยมันไปเถอะ let it go นะคะแล้วเริ่มกันใหม่กับคนคนนี้โฟกัสแค่ปัจจุบัน โฟกัสแค่คน2คนเรากับเขาก็พอนะคะโอเคค่ะ part ของคนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและขออวยพรให้แก่คนที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เจอกับความรักครั้งนี้ไวๆนะคะและสามารถที่จะพัฒนาไปยังการ commitment ได้อย่างรวดเร็วนะคะและเป็นความรักแท้เป็นความรักดีๆให้กับคุณด้วยนะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไพ่สลับกันได้นะคะระหว่างคุณและก็คนคุย สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ The World นะคะ8ถ้วย5ไม้เท้า King of Pentacles แล้วก็ Serious นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงจังเลยนะคะ มันไม่เชิง3วันดี4วันไข้แต่มัน เดี๋ยวดีนะคะเดี๋ยวรักเดี๋ยวก็มีปัญหาทะเลาะกันผิดใจกันห่างหายกันไปงอนง้อกันไปนะคะมีเกณฑ์จะมีประเด็นในเรื่องของการหึงหวง เป็นหลักเลยนะคะดีลกับชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ มังกรพฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะเรื่องความหึงหวงเรื่องของการยึดติดนะคะงองแงงงอแงกันหงุดหงิดกันไปนะคะก็คงจะมีเรื่องของเขาด้วยแหละที่มากระตุ้นนะคะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดอยากจะหายไปอยากจะแบบ move ออกมาไม่เอาแล้วไม่อยากไปต่อแล้วแต่สุดท้ายถามว่าออกมาได้ไหมก็มองว่ายังออกมาไม่ได้นะคะในฝั่งของเขาล่ะคะเป็นยังไง10ไม้เท้านะคะ Judgment 3ดาบ Nine of Wands นะคะแล้วก็ Tower เขารู้สึกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ อึดอัดลำบากใจหนักอกหนักใจมากเลยนะคะเขารู้สึกว่า มัน toxic สำหรับเขานะคะช่วงปลายเดือนอาจจะทนไม่ไหวนะอาจจะมีระเบิดลงนิดนึงในฝั่งของเขานะคะอยากจะตัดจบเหมือนกันนะ ตั้งแต่ช่วงกลางๆของ คำทำนายแล้วประมาณ20 3 24 25ประมาณนี้ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะเริ่มจะไม่ไหวแล้วสำหรับเขากับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะเดิมๆทำร้ายจิตใจกันพูดจาทำร้ายจิตใจกันหรือการกระทำบางอย่างที่มันทำร้ายจิตใจกันนะคะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมของคุณกับเขานะคะ เป็นยังไง ขอโทษนะคะวิญญาณนะกับดักนะคะแล้วก็ความเครียดคุณจะรู้สึกว่าคุณเสียใจในทีหลังในปัญหาที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นฝั่งคุณที่อาจจะต้องยอมนะคะอาจจะต้องยอมนะเห็นไหมบอกแล้วสุดท้ายอาจจะยังตัดเขาไม่ได้นะคะแล้วมองว่าไอ้เรื่องที่มันเป็นปัญหาประเด็นทะเลาะกันขึ้นขึ้นลงลงแล้วกันแบบพยายามจะ ประชดอะไรต่างๆนะคะมันเป็นเหมือนกับดัก นะกับดักของความสัมพันธ์นะคะที่จะทำให้เขาแบบ กลับมางอนกลับมาง้อเราต่างๆ แต่เขาอาจจะไม่ได้ง้อเราอย่างนั้นนะคะ อาจจะทำให้คุณยิ่งเครียด เพิ่มเติมความเครียดความกังวลใจเข้าไปอีกนะ ฟังเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง มือที่3 โอเคนะ เขามีตัวเลือกนะคะ แล้วเขามองว่า ใครที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ เขาก็อยากที่จะพุ่งไปที่คนคนนั้นนะคะ อะไรที่ทำให้เขารู้สึกไม่โอเค เขาก็ยังไม่ตัดนะ แต่ก็คงระเบิดลง แต่ยังไม่ถึงกับตัดหรอก อยากจะเก็บเอาไว้ทุกคนแหละ ในแท้ที่สุดแล้วเขาก็ยังอยากที่จะเก็บเอาไว้นะคะ ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง 7ถ้วย เขารู้สึกว่าคุณคิดเยอะจังเลยอะ แล้วเขาเหนื่อยที่จะง้อแล้วอะ เขารู้สึกว่า ยิ่งนานวันนานวันเนี่ย คุณยิ่งเปลี่ยนไปจากเดิม อย่างเมื่อก่อนเป็นอย่างนึง ตอนนี้เป็นอีกอย่างนึงอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าคุณยากกว่าเดิมนะคะ ยากในที่นี้คือ เข้าใจยากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่ามันมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ แล้วมีปัญหา toxic เรื่อยๆเลยนะคะ มันทำให้เขารู้สึกเบื่อนะคะ เบื่อหน่าย กับสถานการณ์กับความสัมพันธ์ แล้วก็ passion มัน ก็ลดลงด้วยเช่นกันนะคะ กับความคิดเยอะคิดมากอะไรต่างๆ คิดไปนู่นไปนี่ต่างๆของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าในนั้นจะมีความจริงซ่อนอยู่ก็ตามนะคะ ในเรื่องของความคิดของคุณน่ะ ถึงแม้จะมีความจริงซ่อนอยู่ เขาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นปัญหาอยู่ดี ซึ่งมันเป็น นิสัยของคนที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวไง ที่แบบ ไม่ยอมรับความผิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ในหมายถึงตัวเขาเนาะ ส่วนฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขานะคะ คุณพยายามที่จะดีลกับเขานะ คุณผิดหวังในหลายๆอย่างเกี่ยวกับเขา แล้วก็รู้สึกว่าหงุดหงิดใจนะคะ หงุดหงิดใจ ผิดหวังหดหู่ใจข้างในลึกๆนะคะ เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะได้ attention จากเขา อยากที่จะได้ความรัก ความรู้สึกดีๆ อยากที่จะได้รับอะไรหลายๆอย่างจากเขา แต่นานวันเข้าเรารู้สึกเหมือนเขาแบบค่อยๆห่างไปนะคะ หรือรู้สึกเหมือนเขาหันหลังให้กับเรานั่นเอง นะคะ บทสรุปนะคะ Nine of Pentacles นะคะ Queen of Pentacles 6 ดาบนะคะ Page of Swords นะคะ บอกเลยว่าตัวคุณเองก็มีเกณฑ์จะได้เจอคนใหม่เข้ามานะ ถ้าคุณเปิดใจแต่ว่าดูเหมือนคุณไม่ได้เปิดใจแต่คุณไปโฟกัสที่คนคนนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เกี่ยวกับ story สถานการณ์หรือว่าในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เราจะดีลด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วถามว่าตัดได้ไหมก็มองว่ายังไม่ได้ตัดกันขาดนะคะ แค่ห่างๆกันไปนะคะ มีปัญหาขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้ นะคะ ให้หนักอกหนักใจค่อนข้างเหนื่อยนะ เห็นไหม New Love เข้ามานะคะ การรีทรีตหรือการห่างจากคนคุยปัจจุบัน นะคะไพ่บอกว่าให้เราเปิดใจเอาคนใหม่ดีกว่าไหม นะคะ เอาคนใหม่เนี่ยที่เขาจะเข้ามาเนี่ยนะคะ เปิดใจให้คนใหม่แล้วก็ห่างออกมาจากคนที่ เขาดูจะ ดีลยากขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วสุดแล้วแต่ตัวคุณนะคะ ว่าจะเลือกทางไหนเนาะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ มาดูสถานการณ์ความรักในฝั่งคุณนะคะ The Star นะคะ Death นะคะ 3 เหรียญ Page of Pentacles นะคะ แล้วก็ King of Wands ชาวธาตุดินและชาวธาตุไฟค่อนข้างมีอิทธิพลหรือโดดเด่น ต่อสถานการณ์ของคุณนะคะ เมษสิงห์หรือธนู มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ช่วงนี้จะมียุ่งเรื่องงานค่อนข้างจะเยอะนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยช่วง 16 ถึง ประมาณ 20 นิดๆนะคะ จะมีประเด็นนะคะ ประเด็นกับคนรักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการ balance ความสัมพันธ์ ในเรื่องของ balance เวลาไม่ค่อยมีเวลาต่างๆ แต่หลังจากนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจ หรือมีการพูดคุยเคลียร์ใจกันโดยมีคนกลางเป็นตัวเสริมนะคะ เสริมในที่นี้คือช่วยนะคะ ช่วยให้เคลียร์กันได้ง่ายขึ้น หรือมีการแจกแจงอะไรต่างๆ ได้เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นในฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งคนรัก นะคะ ส่วนสถานการณ์คนรักเป็นยังไงบ้าง Tower 4 ถ้วย รู้สึกเหมือนคุณไม่ค่อยสนใจเขา เขารู้สึกแบบนั้น เขารู้สึกว่าทำอะไรก็ดูคุณไม่ค่อยสนใจเลย ไม่ค่อยใส่ใจเลยนะคะ แอบ ที่จะ ระเบิดลงนิดนึง มันไม่เชิงระเบิดลงหรอก แต่มันเป็นอะไรที่แบบไม่พอใจเขานิดนึงนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าพอได้มีการปรับพูดคุยกันแล้วต่างๆเนี่ย มันก็เริ่มจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มีการ move ไปข้างหน้าดีขึ้นนะคะ ทิ้งอะไรไว้ข้างหลังนะคะ อะไรที่มันไม่พอใจต่างๆ ก็ได้รับการเคลียร์ใจสำหรับเขานะคะ และเขาพยายามที่จะ balance ใจตัวเองให้มากขึ้น หรือ balance สถานการณ์ที่จะปรับความเข้าใจในตัวคุณนะคะ เข้าใจสถานการณ์ของคุณหรือตัวตนของคุณในช่วงนี้ให้มากขึ้นนั่นเอง ก็ถือว่าโอเค ไม่ถึงกับแย่นะคะ สถานการณ์เพิ่มเติมฝั่งคุณแล้วก็เขานะคะ เป็นยังไง ฝั่งคุณนะ อาจจะต้องมีกลยุทธ์นิดนึงนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ กลัวที่จะสูญเสียนะ แล้วก็จะต้องมีการง้อนิดนึง หรือมีตัวช่วยเข้ามานะคะ ช่วยเคลียร์ปัจจัย ช่วยเคลียร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ให้กลับมาเข้าอกเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง ระวังในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันก็ต้องรับมือให้ดีนะคะ ซึ่งประเด็นจะมาจาก ฝั่งคุณด้วยแต่ฝั่งเขาเป็นหลักนะคะ ส่วนฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง โชคนะคะ โชคลาภดวงชะตาจะชอบดูดวงนิดนึงนะคะ เช็คดวงชะตาเนี่ยความขัดแย้งนะคะ แต่ยังดีที่ได้รับความร่วมมือ คือเขาเองก็ให้ความร่วมมือในการพูดคุย เคลียร์ใจ หรือปรับความเข้าใจตรงนี้ และแน่นอนว่าไพ่เนี่ยค่อนข้างชัดว่าไม่ได้คุยกันแค่2คน อาจจะมีตัวกลาง เพื่อนฝูง ผู้ใหญ่นะคะ หรือบางคนจะมีบุตรหลานต่างๆนะคะ ก็แล้วแต่คู่กันไปเนาะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึก เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง 2ดาบ 7ไม้เท้า โอเค ถึงแม้ว่าเขาจะดูแบบเหมือนจะคุยไม่รู้เรื่อง หรือมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารค่อนข้างบ่อยนะคะ พูด <coughs> ก่อนที่จะคิดบ่อยๆ แต่เขาก็รักคุณนะคะ เขารักคุณนะ เขาก็เลยแสดงออกอะไรออกมาแบบชัดเจน ตรงตัวนะคะ อารมณ์อะไรก็แสดงออกมาแบบนั้น ไม่พอใจก็พูดออกมา พอใจก็แสดงออกอะไรต่างๆ เป็นคนชัดเจนนะคะ แต่ก็รักมากๆเหมือนกันนะ ฟังคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไง Tower คุณก็รู้สึกบางทีก็รู้สึกแบบเหนื่อยกับการเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ แต่มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ในเรื่องของอารมณ์เป็นหลัก คุณรู้สึกว่าเขาระเบิดอารมณ์บ่อยจังเลยในเดือนนี้หรือในช่วงนี้เนี่ยนะคะ เราอยากให้เขามีการแบบ ปรับอารมณ์นิดนึงนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยมันอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพจิตของเขา สุขภาพใจของเขาด้วยนะคะ เราจะต้องมีการพบกันครึ่งทางนะคะ ตัวเขามีการปรับแล้วคุณก็รู้ตัวว่าเราเองก็จะต้องปรับเหมือนกัน ถ้าต้องการให้ความสัมพันธ์มันมีความมั่นคงอยู่ไปได้ในระยะยาวกว่านี้ คุณเองก็รักเขามากและอยากจะเติมเต็มเขามากเหมือนกัน แต่แค่ ท่าทีนะคะ มันอาจจะมี ความ fierce ไปสักเล็กน้อยนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ โอเค บทสรุปนะคะ บทสรุป 10ไม้เท้านะคะ จะมีความหนักอกหนักใจเกิดขึ้นบ้างจากท่าทีต่างๆ แต่รับรองว่าดีลได้นะคะ สุดท้ายก็ดีลได้ ขอให้คุณใจเย็นก็พอนะ ถ้าคนหนึ่งร้อนคุณจะต้องใจเย็น อย่าเอาอารมณ์เข้าไปสู้นะคะ เพราะมันก็จะ worst case นะ มันจะกลายเป็นว่า ยิ่งร้าย ยิ่งเลวร้ายกว่าเดิมนะ engagement นะคะ ความสัมพันธ์อาจจะต้องมีการแสดงออกในด้านบวกกันมากขึ้นนะคะ ไพ่แนะนำบอกว่าให้มีการ flirt นะคะ มีการจีบจีบอ่อยๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเพิ่มเข้าไปในความสัมพันธ์บ้างนะคะ ลดในเรื่องของความ fierce ลงด้วยการ กิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กในความสัมพันธ์นั่นแหละนะคะ เข้าใจตรงกันเนาะ โอเคค่ะ คลิปของพิจิกก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ